สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้UK ค่ะทุกคน เป็นจั่งใดสบายดีกันหรือเปล่าคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปเลยค่ะทุกคน เพราะว่า Wilaiguyทำงานมาเหนื่อย เหนื่อยแล้วก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดหยังแหน่ในแต่ละมื้อเนาะค่ะ เอาอีกแล้วค่ะ วันนี้ Wilaiguyก็จะมาตำส้มตำอีกนะคะ เช่นเคยค่ะทุกคน ส้มตำกับขนมจีนค่ะทุกคน นี่ได้สิให้เบิ่ง นี่ ส้มตำกับขนมจีน กินกับขนมจีนแบบนี้นะคะ แล้วก็กินกับไส้กรอกค่ะ แฟนอบไส้กรอกในเครื่องด้านหลังนี่นะคะ สะดวกง่ายเลยค่ะทุกคน นี่ ตั้งแค่ระบบไว้ ตั้งแค่เวลาไว้ส่ำนั่นแหละ แล้วก็มาเฮ็ด แป๊บเดียวได้กินค่ะ นั่นแหละ มื้อนี้สามีก็ไปซื้อบักหุ่งมาให้อีกค่ะ แต่บักหุ่งนี่เป็นตั้งแต่มื้อที่ว่า Wilaiguyรีวิวนะคะ บักหุ่งหน่วยนี่ตั้งแต่มื้อนั้นเลย Wilaiguyก็เพิ่งตำ ที่จริงแล้วก็มีอยู่สองหน่วย Wilaiguyกินไปหน่วยนั่นก็ประมาณสองรอบสามรอบได้ค่ะ นี่ก็คือหน่วยที่สองที่ซื้อมา ที่ Wilaiguyรีวิวให้เบิ่งนะคะ ที่ว่า Wilaiguyไปช้อปปิ้ง Wilaiguyก็จะห่อฟอยล์ไว้แบบนี้นะคะ นี่ ซื้อมา Wilaiguyก็จะห่อฟอยล์ไว้แบบนี้ค่ะ ห่อให้มิดเลยนะคะ คันถ้าสมมุติว่าเล็ดลอดออกมาแหน่จักหน่อย ก็จะมีแบบว่าเน่าค่ะทุกคน ถ้าเล็ดลอดออกมาโดยที่เวลาที่เฮาห่อแล้ว จะมีแบบว่าเหลือไว้นิดๆหน่อยๆแบบนี้ ก็จะเน่าค่ะ แถมเวลาที่เฮาฝานเปลือกออกแบบนี้ เฮาต้องพยายามฟ้าวกินนะคะ ถ้าบ่จั่งซั้นก็จะเน่าไวค่ะทุกคน เพื่อนร่วมงานถาม Wilaiguyว่า Wilaiguy เจ้าเฮ็ดงานนำ แล้วเจ้ากลับไปเฮ็ดยูทูบนำ เจ้าบ่เมื่อยติ โอ้ย ก็เมื่อยตั๊วเนาะ แถมข้อยก็บ่ได้ไปเฮ็ดแต่ยูทูบใด ข้อยกลับไปข้อยก็ไปทำงานบ้าน ซักผ้า บางเทื่อก็รีดผ้า แล้วแต่ความเหนื่อยของตัวเองจั่งซี้นะคะ บางเทื่อ Wilaiguyก็จะเหนื่อยแฮง Wilaiguyก็จะเฮ็ดแค่ล้างจานนู่นนี่นั่น เก็บครัวแหน่จักหน่อย แล้วก็เฮ็ดอาหาร นี่แหละคืออาหารหลักของ Wilaiguyก็คือส้มตำค่ะ ส้มตำมะละกอแบบนี้นะคะ ปกติก็จะใช้อันนี้ แต่รู้สึกว่าถ้าฝานแบบนี้จะแซ่บแบบนี้นะคะ ก็เลยฝาน เห็นหมู่ตำให้กินดอก ก็เลยติดใจ ก็เลยฝานเอง เพิ่นว่า แถมเจ้าตำส้มน่ะ เจ้าตำหลายหลาย เจ้ากินหมดบ่ เพิ่นว่า หมดค่ะ หมด แต่ว่าเวลาที่ Wilaiguyทำคลิปกินน่ะ มันใช้เวลาค่ะทุกคน ใช้เวลา ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันโดนเกินไป ก็เลยกินแล้วก็ค้างไว้ ก็เลยมานั่งกินต่อจั่งซี้นะ หมดเลยนะคะ ทุกรอบนี่ ทุกครั้งที่ตำส้มตำหมดค่ะ เพราะว่ามื้อหนึ่งน่ะ Wilaiguyบ่ค่อยได้กินหยังเนาะ คือไปทำงานน่ะ Wilaiguyจะบ่ค่อยได้กินหยังหมดมื้อ ตอนเช้า Wilaiguyก็จะกินแค่อิหยังนะ ขนมปังกับกล้วย นั่นแหละ คืออาหารเช้า Wilaiguy Wilaiguyก็จะกินแบบนั้น เพราะว่ามันบ่มีเวลาค่ะทุกคน เวลาที่ว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมา ย้านเวลาช้า ที่จริงแล้ว Wilaiguyทำงาน 10 โมงเช้าก็จริง แต่เวลามันผ่านไปเร็วมาก บางเทื่อ Wilaiguyก็จะล้างจานไว้นำแน่ โทรหาพี่โทรหาน้อง เบิ่งยูทูบ เบิ่งความเคลื่อนไหวของการเมืองนู่นนี่นั่นสารพัดเลยค่ะ นั่นก็คือมันเฮ็ดให้เฮาผ่อนคลายนะคะ ผ่อนคลาย มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ ไม่เครียดเท่าไหร่ การที่ว่าเฮาอยู่จั่งซี้ สภาพอากาศแบบนี้ สิ่งที่เฮ็ดได้ก็คือช่วยเหลือตัวเอง ทำยังไงที่ให้ตัวเองน่ะสบายใจ บ่เครียดจั่งซี้นะ นั่นแหละ มันบ่มีไผซอยเฮาได้ดอกค่ะ เฮาก็ต้องพยายามสรรหา สรรหาอิหยังที่เฮ็ดให้เฮารู้สึกบ่เบื่อ นั่นแหละค่ะ การที่ว่าบางคนจะบอกว่าทำงาน ทำงาน เฮ็ดหยังนู่นนี่นั่น มันสิหายเบื่อไปเอง สำหรับบางคนก็เป็น สำหรับบางคนเขาก็บ่เป็นนะคะ แบบนั้น แต่สำหรับ Wilaiguyนี่ บางเทื่อ Wilaiguyเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มีหยังเฮ็ดสารพัดเลยค่ะ งานบ้านก็มีหมดมื้อคันสิเฮ็ดเนาะ แต่บางเทื่อมันต่างกันค่ะ ถ้าสมมุติว่าเฮาเฮ็ดอิหยังซ้ำๆเดิมๆอยู่ทุกวัน มันก็จะเฮ็ดให้เฮารู้สึกว่าเบื่อได้ อันนี้สำหรับบางคนนะคะ แต่สำหรับบางคนเนี่ยเขาก็บ่เป็น แต่สำหรับตัว Wilaiguyมันก็ต้องมีบ้าง Wilaiguyก็ต้องโทรหาหมู่ โทรหาหยัง โทรหาครอบครัวทางเมืองไทย บางเทื่อเนี่ยมีเรื่องเว้าบ่ มันก็บ่ค่อยมีเรื่องเว้าดอก เว้าซ้ำๆ เรื่องเดิมๆอยู่หั่นแหละค่ะ วนเวียนไป แต่เพราะความที่ว่าเฮาอยากได้ยินเสียงเพื่อน อยากได้ยินเสียงคนรอบข้าง อยากได้ยินเสียงคนนอกเหนือจากในครอบครัวจั่งซี้นะคะ แต่คันมาเว้าแล้ว Wilaiguyก็มีหยังเฮ็ดเยอะแยะ Wilaiguyก็หลังจากที่ Wilaiguyหยุดเนาะ มื้อใดที่ Wilaiguyหยุด มื้ออื่นก็เป็นวันหยุดของ Wilaiguyอีกมื้อหนึ่งค่ะ Wilaiguyจะหยุดวันพุธวันพฤหัสนะคะ Wilaiguyก็อยากใช้เวลากับครอบครัว Wilaiguyก็อยากใช้เวลากับสามี นี่ก็ยังบ่ทันได้ใช้เวลากับลูกสาว เพราะรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อย ไปใช้เวลาแต่กับแฟน บางเทื่อลูกสาวก็จะน้อยใจ ลูกสาวก็จะบอก แม่เจ้าให้แต่เวลาพ่อก่อนนู่นนี่นั่น แต่บางเทื่ออย่าลืมให้เวลากับลูกสาว ต้องพยายามที่เข้าไปเบิ่งนำว่าเขาโอเคบ่ บางเทื่อเด็กน้อยอยู่นี่นี่ เขาไปโรงเรียน เขาอาจจะมีหมู่เล็กๆน้อยๆ แต่ เขากลับมาเขาก็อยู่แต่ในบ้าน อย่างเช่นลูกสาว ลูกชาย Wilaiguy คันลูกชาย Wilaiguy ก็จะไปหาหมู่ช่วงสุดสัปดาห์ แต่ลูกสาวน่ะบ่ค่อยไป น้อย แต่ลืมว่า Wilaiguy ก็ลืมถามเพิ่นประมาณหลายอาทิตย์แล้วว่าเพิ่นโอเคบ่ ถามปกติโอเค แต่บางเทื่อเด็กน้อยนี่ เขาอาจจะคิดว่าแม่ถามไปจั่งซั้นแหละ แต่ลึกๆแล้วเขาอยากคุย มื้อใดที่ Wilaiguy แบบว่าชวนเพิ่นมาเบิ่งหนัง เพิ่นจั่งสิอยากปาก อยากสิเว้า อยากสิคุยกับ Wilaiguy จั่งซี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเฮาถามผิวเผิน คือเวลาเพิ่นเข้ามาในบ้าน หรือว่าเพิ่นย่างวนในเฮือน เจ้าโอเคบ่ นู่นนี่นั่น เพิ่นก็ต้องตอบว่าเพิ่นโอเค เพราะเพิ่นก็บ่อยากสิเว้าจั่งซี้นะคะ แต่เฮาก็ต้องสังเกตนำว่าลูกเฮาโอเคบ่ ที่จริงลูกชาย Wilaiguy ก็ใส่ใจนะคะ แต่เพิ่นเป็นคนที่ยากแน่ เพิ่นจะเป็นคนที่บ่ว่าแต่กับ Wilaiguy ลูกพ่อกับพ่อเพิ่นก็ยากคือกัน เพิ่นเข้าใจยากค่ะ กับผู้ชายเพิ่นเข้าใจยาก บ่แม่นว่าเฮาบ่อยากใส่ใจเพิ่นใด บางเทื่อเฮาตามเพิ่นบ่ทัน เฮาพยายามจะเฮ็ดดีส่ำใด เพิ่นก็รู้สึกว่าเพิ่นหงุดหงิด รู้สึกว่าเพิ่นอารมณ์เสียจั่งซั้นตลอดจั่งซี้นะคะ ก็เลยปล่อยๆเพิ่นไป ถ้าสมมุติว่ามื้อใดเพิ่นไปใช้ชีวิตของเพิ่นเอง เดี๋ยวเพิ่นก็จะเรียนรู้เองประมาณนั้นจั่งซี้นะคะ เฮาก็ปล่อยๆเพิ่นไป บ่ต้องไปยุ่งไปวุ่นวายนำเพิ่นมากมาย นั่นแหละค่ะ นี่แหละ มื้อนี้ก็ส้มตำเช่นเคยค่ะ เป็นจั่งใดกันเนาะ มื้อนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะ ว่าเป็นจั่งใดแหน่ บางเทื่อนี่นะ Wilaiguy บ่ได้ลงคลิป สิเว้าสู่ฟัง Wilaiguy บ่ได้ลงคลิป และการที่เฮาบ่ได้ลงคลิปประจำ บ่ได้ลงคลิปทุกมื้อ YouTube เขาก็จะบ่ดันให้เฮาเด้ค่ะ มันจะบ่ได้ เขาเรียกว่าหยัง เผยแพร่ประมาณนั้นเนาะ ถ้าไผเฮ็ดเฟซ เฮ็ดยูทูบก็จะเข้าใจ ก็จะเป็นจั่งซี้ เฮาต้องพยายามลงเรื่อยๆ ให้คนเห็นหน้าเฮา ให้คนจำหน้าเฮาได้ แล้วเวลาเขาเห็น มันจั่งสิแบบว่า มันจะเด้งขึ้นมาเอง ถ้าเฮาเบิ่งไผดุๆประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ค่อยลงคลิป มันก็จะบ่เผยแพร่ประมาณนี้ นั่นแหละ นี่ ไส้กรอกนี่ ดูหน้าตานี่ไม่ค่อยน่าอร่อยนะคะ แต่อร่อยมากค่ะ ไส้กรอกอันนี้นะคะ นี่คุณสามีเพิ่นไปซื้อบักหุ่ง สิเว้าให้ฟัง เน่าหน่วยหนึ่งนิดนึง เพิ่นบอกว่าให้ Wilaiguy ตัดออก Wilaiguy บอกว่าเอาไปคืนหน่วยนี่ เพิ่นบอกว่า โหย ค่าน้ำมันข่อยมันแพงกว่าบักหุ่งเจ้าอีก ข่อยบ่ไปดอก เจ้าตัดออกเอา เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นไปซื้อให้ เพิ่นไปแวะ ที่จริงแล้วมื้อนี้เนี่ยบ่แม่นเป็นมื้อของเขาขายบักหุ่งดอกค่ะทุกคน มื้ออื่นเขาจั่งสิเอามา สงสัยอันนี้เหลือ เพิ่นย้านเมียบ่ได้กิน ย้านบ่ทัน ครั้งที่แล้วนะ เขาเจ้าไปเอาหมด เพิ่นว่า Wilaiguy ก็เลยบอกเพิ่นว่า เขาเจ้าไปเอาบักหุ่งหมดเลย ข่อยบ่ทันเลย นู่นนี่นั่น แต่ว่า Wilaiguy ก็บ่ได้ซีเรียสดอก เพราะ Wilaiguy ก็ไปเมืองใหญ่อยู่ Wilaiguy ก็ไปซื้ออยู่จั่งซี้นะคะ ก็เลยบ่ได้ซีเรียสอีหยัง อันนี้แหละที่เว้าสู่กันฟังนี่แหละ แล้วแต่นี้เพิ่นก็เลยไปเบิ่งให้ เพิ่นว่าข่อยไปซื้อบักหุ่งมาให้เจ้านำเด้อ เพิ่นว่า ช่วงนี้ก็ทำงานวนไป พยายามสิเฮ็ดให้โรงแรมแบบสะอาดนู่นนี่นั่นจั่งซี้นะคะ มันก็สกปรกทุกมื้อเนาะ คันสิให้เฮาเฮ็ดสะอาดมากๆ ทุกที่ทุกมุมทุกมื้อ เฮาเฮ็ดได้ค่ะ แต่ว่าคนอื่นเขาสิเฮ็ดได้นำเฮาบ่ ประมาณนั้นแหละ มันก็เลยเฮาต้องแล่นหลายกว่าเขาจั่งซี้นะ บ่เป็นหยัง มีงานดีกว่าไม่มี เหนื่อยไป ทนไป สู้ไป ฟังเสียงบักหุ่ง เดี๋ยว Wilaiguyจะตำบักหุ่ง ตำเสร็จแล้ว Wilaiguyสิมาให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าหน้าตาจะเป็นยังไง มื้อนี้ก็สิตำใส่ขนมจีนไปเลย ลุไปเลย กินนำกัน ใส่นำกันไปเลย จะเป็นตำซั่วไปเลยนะคะ นี่ก็เดี๋ยวหมู่สิตกใจอีกแหละ เพื่อนร่วมงานถาม เจ้ากินหมดติ เห็นเจ้าเฮ็ดหลายขนาดนั้น จานก็ใหญ่ขนาดนี้ เจ้ากินหมดติ หมดค่ะ ก็เลยว่าหมด <laughs> นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะ